แฟนโปรไม่ได้เข้าใจโรคเลือดจางหรือว่าขาดธาตุเหล็กโรคที่โปรเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าในต่างประเทศนั้นการที่จะพบโรคนี้ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆ ซึ่งโรคนี้เนี่ยจะพบได้ง่ายในฝั่งแถบเอเชียค่ะ เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ แฟนบอกว่าอาการเจ็บป่วยอาจจะมาจากทางใจค่ะ ถ้าใจเราอ่อนแอเราก็จะเจ็บป่วย ถ้าใจเราแข็งแรงเราก็จะแข็งแรง หรือเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือโปรสำออยเองค่ะ เขาไม่ได้พูดแบบนี้เพราะว่าเราคบกันนานแล้ว
Baby. Baby.
แล้วเขาก็รักเราน้อยลงนะคะ แต่ว่าเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกค่ะ คือเขาไม่เข้าใจว่ามันมีโรคนี้เกิดขึ้นอยู่จริงๆ แต่โปก็ไม่ได้พยายามอธิบายนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วพี่เจฟก็ดูแลโปรดีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ว่าเพิ่งมาดูแลเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกแล้ว วันนี้เราออกมาเดินเล่นข้างนอกกันกับชาลีค่ะ กับเช้าอากาศดีๆที่สดใส ช่วงนี้อยากบอกว่าอาการ อ่อนเพลียหายไปแล้วค่ะ
We try what you can.
เพราะว่าพี่เจฟเป็นคนซื้อยาบำรุงเลือดให้นะคะ เพื่อเสริมธาตุเหล็ก ยาที่กินอยู่จะช่วยเสริมธาตุเหล็กแล้วก็เพิ่มวิตามินซีด้วยค่ะ ส่วนอาหารพี่เจฟจะซื้อใส่ตู้เย็นไว้อาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว ตอนที่เป็นหนักๆเลยก็คือจะกินปลากินกุ้งแล้วก็เน้นไปที่ผักใบเขียวค่ะ เพื่อให้ร่างกายดูดซับสารอาหารได้ง่ายที่สุด สำคัญมากก็คือการเข้านอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้า ดื่มน้ำเยอะๆ ร่างกายก็จะฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากเลยค่ะโปรโชคดีตรงที่โปรไม่ต้องฝืนตัวเองออกไปใช้ชีวิต ไม่ต้องฝืนตัวเองออกไปทำงาน มีแมวอยู่ที่บ้านคอยเติมเต็มหัวใจค่ะ ส่วนแฟนก็ไม่ต้องมาเข้าใจโรคที่โปรเป็นหรอกนะคะ แค่ปล่อยให้โปรได้ใช้ชีวิตสงบๆ แล้วก็อยู่กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ โปรก็มีความสุขแล้วค่ะ
Okay, okay. I wait you. Him think we will not wait him.